Let me put your sneakers on put my sneakers on 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ ITZY และก็เพลง Sneakers กันนะครับในตอนนี้เนี่ยความป๊อปของ Sneakers นะครับกำลังทะยานเข้าสู่ชาร์ตทุกชาร์ตแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งไม่ได้เข้าทุกชาร์ตแบบธรรมดานะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยสามารถเข้าสู่ top 20 ของทุกชาร์ตเพลงในเกาหลีได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งถือว่าปังมากๆเลยนะครับสำหรับ Sneakers ในครั้งนี้ที่ในตอนแรกเนี่ยหลายๆคนนั้นเป็นกังวลมากๆสำหรับเรื่องชาร์ตเพลงของ ITZY แต่ว่าในตอนนี้นะครับหลังจากที่ขึ้นโปรโมทในรายการเพลง แล้วก็สร้างความสดใสในทุก stage แล้วเนี่ยเพลง Sneakers ของ ITZY นะครับก็ได้สร้างเรื่องราวบนชาร์ตดิจิทัลของเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้นั้นเนี่ยขยับเข้าสู่ชาร์ต top 10 นะครับของทุกชาร์ตเพลงได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งถือว่าแฟนๆเหล่า MIDZY เนี่ยดีใจกันมากๆเลยนะครับชาร์ตเพลง Sneakers ของสาวๆ ITZY นะครับในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่อันดับ 14 ของชาร์ต Melon Top 100 นะครับแล้วก็อยู่ในอันดับที่ 4 ของชาร์ต Bugs อยู่ในอันดับที่ 13 ของชาร์ต Flow แล้วก็อยู่ในอันดับที่ 19 ของ Genie นะครับแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลยนะครับที่ Sneakers เนี่ยเขาไต่ขึ้นมาได้ขนาดนี้ พอสวมรองเท้าได้ปุ๊บเนี่ยก็ไต่ขึ้นชาร์ตได้แบบว่าไม่รอใครเลยจริงๆ และความปังของ ITZY นะครับก็มีมากมายเลยในตอนนี้ทั้งสามารถเดบิวต์อยู่ในอันดับที่ 8 บนชาร์ต Billboard 200 ได้นะครับแล้วก็ในอันดับที่ 1 ใน Billboard World Album Chart ซึ่งถือว่า ITZY นั้นเนี่ยในฝั่งอินเตอร์แฟนๆเนี่ยไม่ห่วงเลยนะครับทำเรื่องราวต่างๆ ไว้ได้ดีมากๆ สร้างสถิติใหม่ๆได้เสมอ แล้วก็ได้รับความนิยมเนี่ยจากฝั่งอินเตอร์ดีมากๆเลย แต่ว่าในตอนแรกที่จะมีการ comeback นั้นเนี่ยแฟนๆบางส่วนก็แอบกังวลแล้วก็เป็นห่วง ITZY ในบ้านเหมือนกัน ว่าในทางเกาหลีนั้นจะยังคงรักแล้วก็เอ็นดู ITZY กันอยู่หรือเปล่า แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมีการพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับว่า ITZY นั้นก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่แฟนๆชาวเกาหลีนั้นเนี่ยยังคงรักแล้วก็เอ็นดูอยู่เสมอ และยิ่งเพลง Sneakers นี่นะครับถูกหูคนเกาหลีมากๆแล้วเนี่ยชาร์ตเพลงก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยจริงๆ และยิ่งในตอนนี้นะครับ ITZY เนี่ยกับการโปรโมท Sneakers นั้นที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ทุกๆ stage เนี่ยก็มีเรื่องราวให้น่าจดจำอยู่ตลอดเลย รวมไปถึงรายการวาไรตี้ต่างๆที่ ITZY นั้นไปเข้าร่วมเป็นแขกรับเชิญนะครับก็ต่างได้รับความสนใจจากชาวเนติเซนเกาหลีไม่น้อยเลยจริงๆ บางรายการเนี่ยกลายเป็นไวรัลไปเลยนะครับทั้งใน TikTok ในแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็ใน Twitter รวมไปถึงความ friendly ของ ITZY นะครับที่น่ารักมากๆเลย ไม่ว่าจะไปออกรายการที่ไหนหรือว่าขึ้น stage โปรโมทบนเวทีเนี่ยก็จะชักชวนพี่น้องในวงการนะครับไม่ว่าจะเป็นไอดอลด้วยกันเอง หรือว่าศิลปินนักร้องดารานักแสดงพิธีกร MC ต่างๆเนี่ยมาร่วมเต้นเพลง Sneakers มาทำ Sneaker Challenge ด้วยกันนะครับซึ่งมันก็น่ารักจนทำให้หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็อยากทำ Challenge นี้กันตามเลย และด้วยความ friendly ขนาดนี้ของ ITZY นะครับที่ชักชวนหลายๆคนมาเต้นด้วยกันเนี่ยก็ทำเอาชาว netizen เกาหลีนั้นต่างบอกกันว่า ITZY นั้นเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปในวงการ K-pop ที่ friendly แล้วก็น่ารักมากๆ เข้าถึงง่ายเป็นมิตร แล้วก็ยังสวยมากๆอีกด้วย หลังจากนี้ไปนะครับดูเหมือนว่าความปังของ Sneakers นั้นจะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้แล้ว แล้วก็มารอดูกันนะครับว่าชาร์ตเพลงของ Sneakers เนี่ยจะขยับขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่ หลังจากที่ ITZY สวมใส่รองเท้ากันแล้วเนี่ยจะไต่ขึ้นชาร์ตไปได้ปังขนาดไหนก็มารอลุ้นแล้วก็มารอเป็นกำลังใจให้กับ ITZY แล้วก็ Sneakers กันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ ITZY นะครับอย่าลืมไปร่วมปั่นวิวใน YouTube แล้วก็ stream เพลง Sneakers ให้กับ ITZY กันด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับ ITZY กันมารอดูกันว่าน้องเกิบนั้นเนี่ยจะสามารถขยับชาร์ตขึ้นไปได้ถึงขนาดไหน จะเจาะเข้า top 10 ได้หรือเปล่า แล้วก็จะเข้าไปอยู่ใน top 5 top 3 ได้ไหมเนี่ยก็ต้องมารอดูแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เกิบกันนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ITZY กับการโปรโมทเพลงใหม่ Sneakers กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ 안녕.